มาครับวันนี้มาดูเบรก Ap Racing CP 7600 สีดำพร้อมจาน 285มิลลิเมตรราคาอยู่ที่ 24,900 บาทได้ครบเซตเลยนะครับตามที่เห็นเลยแล้วก็คันนี้มีแผ่นรองใต้เครื่องสกายไดด้วยนะครับราคาพร้อมติดตั้งอยู่ที่ 2,990 บาทนั่นเองครับก่อนอื่นก็รื้อเบรกของเดิมออกจากตัวรถก่อนเลยนะครับแล้วก็ประกอบเบรก Ap Racing ขึ้นไปครับพอเสร็จแล้วก็จะสวยประมาณนี้แล้วทางทีมงานเราก็ค่อยๆไล่น้ำมันเบรกทำตามขั้นตอนถูกต้องตามหลักเทคนิคเลยนะครับ พอเราไล่น้ำมันเบรกไล่อะไรเสร็จแล้วทุกอย่างก็ยกล้อขึ้นใส่ครับก็จะได้ เบรกที่ดูเต็มท้องล้อแบบนี้ครับโอ้โหเป็นไงล่ะครับล้อแท้คู่กับเบรก AP ตัวนี้ก็ เฟี้ยวจัดเลยนะครับขับไปในท้องถนนนี่วัยรุ่นเห็นกรี๊ดเลยนะครับพอเสร็จแล้วก็ได้ทรงที่ประมาณนี้นะครับก็จะสวยแบบประมาณนี้แล้วก็มีรูปสวยๆติดไม้ติดมือนิดนึงครับผมก็คิดจะแต่งรถก็คิดถึง Anajak Racing โคราชนะครับ 0885958220 สวัสดีครับ